ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกันกับอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม กับแอดเซียนนะครับผม กับแอดเซียนนะครับผม กับช่องเซียนหวยโนหนึ่ง มื้อนี้แอดกะสิมาปันแนวทางนะครับผม แบ่งปันแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม หรือว่าหวยนะครับผม กะมีอยู่ 12 คู่นะครับ มีอยู่ 12 คู่นะครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชมนะครับผม ก็แบ่งปันแนวทางกันนะครับผม มีเลขตัวใดเด่นตัวใดเด็ดก็เอามาแชร์กันนะครับผม เพื่ออาจที่เข้าไปอาจที่ตรงกับพี่น้องชอบอยู่ก็ได้นะครับผม ก็แอดกะสิออกมาแล้วประมาณ 12 คู่นะครับพี่น้อง 12 คู่ เป็นเลข 12 คู่นะครับผม เป็นเลข 12 คู่ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ก็จะมีเลข 3 ตัวอยู่ 2 คู่นะครับผม ก็คือ 3 ตัวช่วง 2 ชุดนะครับผม ลิ้นพันกันแล้วนะครับผม เฮาก็มาเอาเลข 3 ตัวกันเลยนะครับผม เลข 3 ตัวนะครับผม ชุดแรก แอดมัก 417 นะครับผม 417 แล้วก็ 417 475 นะครับผม 417 475 เลข 2 ตัวก็ 05 35 นะครับผม 75 95 นะครับพี่น้อง ต่อไปก็ 17 นะครับผม 17 14 72 73 82 83 92 93 นะครับพี่น้อง เป็นเลขอยู่ 12 คู่นะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับผม เลข 12 คู่นะครับผม เลข 2 ตัว 12 คู่ แล้วก็เลข 3 ตัว 2 ชุดนะครับผม 417 แล้วก็ 475 นะครับผม ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ